สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ร้านฌเฌอนะคะ จะมารีวิวกระเป๋า2รุ่น2แบบนะคะ รุ่นแรกก็คือเป็นน้องจิ๋วนะคะ น้องจิ๋วของเราจะอยู่ที่ขนาด 10 คูณ 10 นะคะ 10 คูณ 10 นะคะ 10 คูณ 10 ความ สูงก็ประมาณ 10 เหมือนกันก็คือช่วงระหว่างตรงนี้ตรงนี้นะคะ ก็ 7 นะคะ แล้วก็รวมสายด้วยนะคะ เป็น 10 คูณ 10 ค่ะ ขนาดกำลังน่ารักกระทัดรัดเลยนะคะ ใส่ได้นะคะ มือถือกระเป๋าเงินขวดน้ำแก้วน้ำได้นะคะ เห็นจิ๋วๆแบบนี้แต่จุนะคะ อีกรุ่นหนึ่งก็คือ A4 ของเรานะคะ A4 ของเราจะประมาณ 11 คูณ 11 นะคะ อันนี้ไม่รวมสายนะคะ สายยาวนะคะ สายสะพายยาวนะคะ อันนี้เป็นเชือกฟอกนะคะ ส่วนน้องจิ๋วของเรานี่จะเป็นเชือกร่มนะคะ มีความทนทานนะคะ เชือกร่มมีความยืดหยุ่นนะคะ การดูแลรักษาง่ายนะคะ เชือกฟอกก็เช่นกัน การดูแลรักษาก็ง่ายนะคะ วิธีการซักก็คือง่ายมากเลยนะคะ บางคนบอกเอ๊ะสีขาวไม่อยากเอาไปหรอก กลัวสกปรก กลัวเลอะนะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เราก็ซักปกติเลย ถ้าใครมีเครื่องฝาบนนะคะ เครื่องปั่น2ถัง 1ถังได้หมดเลยนะคะ ปั่นในเครื่องเลยค่ะ นะคะ ตากแห้ง ขอให้เน้นที่แดดแรงๆนะคะ สำหรับเชือกฟอกนะคะ รับรองสีใหม่กิ๊กเลยนะคะ นี่นะคะมารีวิวนะคะ 2 รุ่นนะคะ 2 ขนาดนะคะ เพื่อนๆสนใจอย่าลืมทักไปได้ที่ฌเฌอนะคะ หรือว่าทุกช่องทางเลยนะคะ เช่นใน LINE Official ใน YouTube ก็ได้นะคะ ในเพจนะคะ แล้วก็ใน Instagram ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ทักแม่ค้าแม่ค้าไอกำลังรอตอบอยู่นะคะ สนใจทักได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ